สวัสดีเจ้า ครูนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันตอนค่ำนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะหกโมงนะคะ ยังไม่หกโมงดีเลยยังมืดแล้วครูนูเลยไม่ได้พาทุกคนไปชมธรรมชาตินะคะ ฉะนั้นแล้วเราก็มาเจอกันนะคะ ในมุมอาจจะเดิมๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะขอให้เราได้มีเนื้อหาดีๆ มาแชร์มาส่งต่อนะคะ ก็จะทำให้หลายๆคนนะคะ ได้รับความรู้เวลาที่เราได้มาเจอกันนะคะ เดี๋ยวครูนูต้องขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะเข้าเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้ว เวลาที่เข้าเปลี่ยนฤดูกาลนะคะ เหมือนชีวิตคนเราเช่นกันค่ะ เวลาที่เปลี่ยนฤดูกาลนั้นมันอาจจะเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ มันเลยทำให้เราอาจจะปรับตัวไม่ทันนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราจะต้องรีบปรับตัวและไปเรียนรู้ศึกษาพัฒนาค่ะ ว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงนะคะ อืม แป๊บนึงนะคะ วันนี้นะคะครูนูเชื่อค่ะว่ามีใครหลายๆคนนะคะที่เรียนเยอะนะคะคำว่าเรียนเยอะนี่อาจจะเรียนมานานแล้ว หรือว่าอาจจะเรียนคอร์สเรียนออนไลน์เยอะแยะมากมายนะคะภาพชัดเสียงชัดนะคะ วันนี้ภาพคมชัดเนาะฉากหลังมันมืดนะคะ แล้วครูนูก็จะสว่างนะคะทำให้อ่าทำให้เราเห็นตัวเองชัดขึ้นนะคะ ถ้าไปอยู่ฉากหลังสว่าง แล้วตัวเองก็สว่างก็จะไม่เห็นเนาะจะกลมกลืนกันไปหมดนะคะ ดังนั้นแล้วแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยครูนูแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะอ่าแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ อย่าลืมสนับสนุนตัวเองนะคะ เวลาที่คุณขึ้นมาส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ ก่อนที่จะให้ใครมาสนับสนุนเรานั้น เราจะต้องสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ เสียงดังฟังชัดดีไหมคะ อืม แป๊บนึงนะคะ คุณหนูขอแชร์ตัวเองก่อนเนาะ แชร์ออกไปนะคะ เรื่องราวดีๆที่เราออกมาส่งต่อนั้นนะคะ มันย่อมเป็นประโยชน์กับผู้คนอยู่แล้วค่ะ และเชื่อไปเลยนะคะว่ามีใครอีกหลายๆคนนะคะ เขากำลังต้องการความรู้จากเรา สวัสดีค่ะ ครูพิทิพย์นะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ โค้ชพิมพ์ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ครูนูมาในความรู้ดีๆ เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ มีใครหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วเราอ่ะอืมเนาะเรามาเจอกันที่นี่นะคะ โค้ชพิมพ์ครูพิทิพย์มาเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ครูพิทิพย์อ่าครูนูมีคอร์สเรียนฟรีนะคะ มีใครหลายๆ คนเข้าไปในเรียนในคอร์สเรียนฟรีของครูนูนะคะครูนูไม่รู้ว่าอ่าเข้าไปเรียนได้เห็นอะไรหรือเปล่านะคะ เวลาที่เข้าไปในคอร์สนะคะ สามารถเข้าไปในหน่วยการเรียนรู้นะคะ เพราะว่าจะได้มีอยู่สองบทนะคะ ครูนูสอนทั้งการตัดต่อวิดีโอนะคะโค้ชพิมพ์อยากตัดต่อวิดีโอเป็นสามารถเข้าไปเรียนในคอร์สพีของคอร์สพี <laughs> คอร์สฟรีของครูนูได้นะคะใครที่เข้ามาดูไลฟ์ของครูนูนะคะครูนูบอกไว้เลยค่ะว่าครูนูมีสอนคอร์สฟรีนะคะมีทั้งตัดต่อวิดีโอและก็เทคนิคการไลฟ์สดนะคะถ้าใครที่เข้าไปแล้วนะคะครูนูเห็นครูพิทิพย์เข้าไปแล้วนะคะไม่รู้ว่าได้เข้าไปดูในหน่วยการเรียนรู้หรือเปล่านะคะมีการตัดต่อวิดีโอที่สามารถมาทำด้วยตัวเองเลยค่ะครูนูเข้าไปครูนูไปเรียนคอร์สออนไลน์มาแล้วนะคะนั่นน่ะแต่ว่าครูนูมาเปิดสอนฟรีค่ะการทำวิดีโอถ้าเราตั้งใจทำมันก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ อืมโค้ชโค้ชพิมพ์เข้าไปเรียนได้นะคะเดี๋ยวครูนูแปะลิงก์ไว้ให้เนาะจะได้แบบตัดต่อวิดีโอเป็นนะคะเป็นเรื่องที่แบบเราไม่ต้องไปเสียเงินเรียนบางอย่างเรามาสอนฟรีได้แล้วก็สอนนะคะครูนูเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ก็ปีกว่าแล้วนะคะและก็เรียนจริงๆแล้วครูนูนะคะเป็นคนหนึ่ง อ๋อไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวครูนูแปะลิงก์ไว้ให้เนาะมันจะมีเดี๋ยวครูนูแปะลิงก์ไว้ใต้ใต้คอมเมนต์โค้ชพิมพ์เลยละกันเนาะอ่านะคะหรือว่าเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ตรง อ่าไลฟ์นี้จบเดี๋ยวครูนูไลฟ์จบแล้วครูนูจะไปแก้นะคะอืมค่ะเข้าไปเรียนนะคะแล้วใครที่เข้าไปเรียนในคอร์สอ่ะครูนูไม่เห็นใครถามอะไรเลยนะคะ เมื่อก่อนครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่เรียนคอร์สออนไลน์ใหม่ๆนะคะ ครูนูไม่รู้เลยเขาบอกว่าอ่าไม่ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวนะคะรู้หรือเปล่าการที่ใครหลายๆคนเหมือนครูนูค่ะมีความเข้าใจว่าไม่ต้องเถียงไม่ต้องถามทำตามอย่างเดียวแต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราเริ่มเรียนอะไรใหม่ๆเรากำลังทำอะไรใหม่ๆเราก็จะต้องไม่รู้ใช่ไหมคะถ้าเราไม่ถามแล้วเราจะรู้หรือเปล่านะคะครูนูอยากจะบอกทุกๆคนถ้าเราได้เข้าไปเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วถ้าเราไม่รู้ขอให้ถามค่ะอืมอ๋อยังไม่ได้เข้าไปดูใช่ไหมคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ ครูทิพย์ไลฟ์ยังคะ <laughs> ครูทิพย์ไลฟ์แล้วค่ะคุณนูเห็นคุณนูได้เข้าไปดูแล้วนะคะเก่งมากๆเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่รู้อะไรนะคะสามารถถามคนที่เขารู้นะคะเพราะว่าอย่างคุณนูเคยไปเรียนแล้วทีนี้เขาบอกว่าไม่ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวเราเข้าใจผิดนี่คะว่าไม่ต้องถามพอเราไม่ถามแล้วเวลามันผ่านไปไปไปมาเรากลายเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยค่ะและหมดเวลาหมดโปรโมชั่นไปแล้วอ่ะ <laughs> แล้วไม่รู้จะไปถามใครก็ต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองอีกเนาะดังนั้นแล้วในวันนี้ถ้าใครที่ได้เข้าไปเรียนคอร์สฟรีอะไรก็ตามนะคะให้พิมพ์ถามเจ้าของคอร์สได้เลยค่ะทุกเพราะว่าครูทุกคนนะคะเขาอยากที่จะตอบคำถามอยู่แล้วยิ่งมีคำถามเยอะๆนะคะเราก็อยากที่จะตอบคำถามและเราจะได้เก่งขึ้นอีกด้วยค่ะทั้ง คนที่เข้าไปเรียนนั่นก็ถือว่าเป็นครูของคนที่สอนเช่นกันค่ะอืม วันนี้นะคะครูนูเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเรียนมาเยอะแล้วนะคะแล้วเกิดสะดุดการที่เราเกิดสะดุดนั่นก็คือเวลาที่เราไปลงเรียนคอร์สออนไลน์เยอะๆนะคะ แล้วเราเรียนเรารีบเรียนเราอยากที่จะสำเร็จเราอยากที่จะเอามานำมาสร้างเป็นรายได้แล้วเวลาที่เรารีบเรียนนั้นนะคะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เรียนแบบถ่องแท้หรือว่าอย่างเช่นคุณครูบอกว่าเวลาเราเข้าไปเรียนเราไม่เคยถามครูเลยนะคะว่าอันนั้นมันเป็นแบบไหนนะคะเราคิดว่าเรารู้แล้วอะไรแบบนี้นะคะมันเลยทำให้การเรียนรู้ของเราสะดุดลงไปค่ะ แล้วทีนี้พอการเรียนรู้สะดุดนั้นนะคะเราจะไปต่อยังไงเพื่อที่จะให้เราเองนั้นไปต่อในด้านดีนะคะ วันนี้เราต้องมารู้ก่อนค่ะข้อแรกเลยนะคะการที่เราจะเริ่มต้นไปต่อด้านดีนั้นนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะเรียนคอร์สเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรอาจจะเป็นคอร์สการทำวิดีโอนะคะคอร์สการสร้างตัวตนคอร์สการขายคอร์สคอร์สอะไรกดเรียงดึงดูดอะไรก็ตามค่ะขอให้ทุกๆคนก่อนที่เข้าไปเรียนเราจะต้องรู้ก่อนว่าถ้าอยากเรียนแล้วได้ผลและไม่อยากให้ตัวเองสะดุดนั้นนะคะคุณจะต้องถามครูพี่เลี้ยงคุณตลอดเวลาค่ะ เพราะถ้ามันหมดโปรโมชั่นไปแล้วนะคะคุณจะมีความรู้สึกอ๋อเสียดายจังเลยคำถามเนี้ยฉันไม่ได้ถามแบบนี้นะคะมันเลยทำให้ตัวของเราเองนั้นจะต้องเข้าไปเรียนรู้ด้วยตัวเองมันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเป็นช้าแล้วก็มีความรู้สึกว่าแล้วฉันจะต้องไปแบบสอบถามใครดีเนาะนะคะเพราะหลายๆครั้งเวลาที่เราจะไปสอบถามใครนั้นบางคนนะคะ มันจะมีความรู้สึกว่าเกรงใจคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะสวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะโค้ชที่ฟอร์มขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะที่ช่วยแชร์แบ่งปันนะคะค่ะใช่ไหมคะครูชิปเนาะใช่ฉะนั้นแล้ววันนี้ก่อนที่เราอยากเพิ่งเรียนเยอะนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งจริงๆแล้วเรียนคอร์สออนไลน์ไม่ถึงสิบคอร์สนะคะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราเรียนเยอะเกินไปนะคะไม่ถึงสิบนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วเนาะ <laughs> ครูนูเรียนกับโค้ชใหม่นะคะแล้วก็มีเรียนกับครูเอ็ดดี้นะคะสองสองคนนี่แหละค่ะเราก็มีความรู้สึกว่าการที่เราเรียนแล้วเราเห็นคนเยอะแยะมากมายเขาลงเรียนเยอะมากบางคนไปเรียนคอร์สเป็นแสนเป็นเกือบครึ่งครึ่งล้านก็มีเนาะแล้วเราก็เห็นคนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จนั่นเป็นเพราะว่าระหว่างการเรียนรู้นั้นเราไม่ได้เข้าใจถ่องแท้มันเลยทำให้การเรียนรู้ของเราสะดุดลงนะคะถ้าวันที่คุณกำลังเรียนอยู่นั้นคุณมีคำถามอะไรนะคะ คำว่าไม่เถียงใช่เราไม่ต้องไปเถียงครูเพราะว่าทุกคำสอนของครูนั้นดีหมดค่ะแต่คุณจะต้องถามนะคะไม่เถียงแต่ถามได้นะคะ ใช่ค่ะที่เราจะต้องเรียนแล้วนำมาลงมือทำพอสิ่งไหนเราทำแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราทำถูกหรือเปล่าเราสามารถสอบถามครูที่สอนเราได้ค่ะเพราะว่าการที่ใครหลายๆคนเข้าใจผิดครูนูเมื่อก่อนเคยเข้าใจผิดว่าไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวนะคะเราเลยไม่ถามครูเราเลยไม่รู้ค่ะบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่พอเราเรียนไปสักพักหนึ่งเราเลยเริ่มมีการตื่นรู้ด้วยตัวของเราเองเราเลยรู้ว่าอ๋อถ้าวันนี้เราได้มาเป็นครูเราได้มาแชร์เราได้มาสอนผู้คนแล้วนะคะเราจะต้องบอกทุกคนว่าเวลาที่คุณได้เข้าไปเรียนกับใครก็ตามไม่ว่าจะเรียนฟรีหรือว่าคอร์สออนไลน์คุณไม่เข้าใจอะไรนิดๆหน่อยๆก็ตามค่ะคุณสอบถามเข้าไปได้เลยค่ะเพราะว่าครูทุกคนสามารถที่จะตอบคำถามของคุณได้อย่ารอให้เวลามันผ่านล่วงเลยไปแล้วมีความสงสัยในตัวเองอยู่แบบนั้นนะคะนั่นแหละมันเลยทำให้การเรียนรู้ของคุณสะดุดลงและคุณจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันลังเลสงสัยกังวลเกรงใจอยู่นั่นเลยนะคะอย่าได้เกรงใจครูผู้สอนเลยนะคะถามมาเลยค่ะ <laughs> แล้วก็สิ่งที่สองวันนี้นะคะถ้าเราเกิดสะดุดแล้วเราจะไปต่อด้านดียังไงนะคะหลายคนวันนี้เข้าไปลงเรียนคอร์สออนไลน์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะอย่างเช่นถ้าครั้งแรกนะคะคุณยังไม่ได้ตัดสินใจว่าคุณจะเรียนอะไรคุณอาจจะลงเรียนเยอะมากเลยนะคะ แบตเตอรี่อ่อนเอามืดแล้วขอโทษนะคะเอาชัดอยู่เนาะ <laughs> เกรงใจไม่ต้องเกรงใจนะคะถ้าเราเป็นนักเรียนแล้วไปเรียนในคอร์สแล้วเราอย่าได้เกรงใจครูค่ะขอให้เราถามเพราะว่าทุกคำถามของเรานั้นจะทำให้เราตื่นรู้ค่ะครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบไปดูโค้ชครูต่างๆเวลาที่เขาตอบคำถามค่ะเวลาที่เขาไลฟ์แล้วมีคนถามเข้ามาแล้วเขาตอบแบบนี้มันยิ่งจะทำให้ตัวเราตื่นรู้มันจะตอกลงจิตใต้สำนึกของเราและทำให้เราแบบสว่างในคำถามนั้นเลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะคะอย่าได้เกรงใจนะคะครูพิทิพย์อย่าได้เกรงใจนะคะโค้ชพิมพ์เวลาที่คุณอยากจะรู้เรื่องอะไรกับครูคนไหนคุณสามารถสอบถามเข้าไปได้เลยค่ะ อ่าและอย่าลืมนะคะว่าถ้าวันนี้เราอยากจะไปต่อในด้านดีนั้นนะคะหลายคนเวลาที่เรียนเยอะๆแล้วใช่ไหมคะเราไม่ได้แต่ตัดสินใจว่าเราจะเรียนอะไรอาจจะลงทั้งคอร์สการขายคอร์สอ่าแบบพูดคอร์ส ไลฟ์สดคอร์สอะไรก็ตามเยอะแยะมากมายค่ะถ้าเรามีความรู้สึกว่าฉันเรียนคอร์สนี้จบแล้วทำไมฉันยังไม่ได้ผลงั้นฉันไปลงเรียนใหม่ดีกว่านะคะคุณว่าแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะคะคุณจะต้องกลับไปเรียนคอร์สที่คุณตั้งใจตั้งแต่แรกก่อนค่ะหลายคนค่ะรู้สึกว่าการไปต่อในด้านดีนั้นคือไปเรียนทั่วสารทิศทั่วจักรวาลเลยนะคะไปทุกครูไปทุกโค้ชนะคะมันก็จะไม่สามารถทำให้เราสำเร็จได้นั่นมันหมายความว่าเราเป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมค่ะแต่เราไม่เป็นนักลงมือทำนะคะ วันนี้เราจะต้องกลับมาย้อนดูตัวเองก่อนว่าคอร์สเรียนที่ฉันได้ลงไว้นั่นน่ะฉันได้เข้าไปเรียนแล้วก็ได้ทำการทำความเข้าใจมันดีแล้วหรือยังนะคะครูโนเองเคยเป็นคนคนนั้นค่ะลงคอร์สบางคอร์สก็ยังไม่ได้เข้าไปเรียนค่ะ แล้วทีนี้ได้มาตื่นรู้กับตัวเองว่าถ้าวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเอ้าฉันเรียนคอร์สนี้ฉันยังไม่ได้ผลก็หมายความว่าเรายังไม่ได้เรียนเต็มที่เรายังไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะตื่นรู้นะคะถ้าหลายๆคนที่เราจะเห็นเยอะมากมายที่มีความรู้สึกไปเรียน กับคนระดับโลกไปเรียนถึงกับอาจารย์บัณฑิตหรือว่าไปเรียนกับคนที่ใหญ่โตแล้วแล้วก็ยังมีชีวิตเหมือนเดิมนั่นเพราะว่าเขาไม่สามารถไปต่อในด้านดีได้เพราะเขาไม่เป็นนักลงมือทำนั่นเองค่ะฉะนั้นวันนี้พวกเราทุกๆคนเรากำลังเริ่มต้นใช่ไหมคะถ้าเราได้ตื่นรู้ในเรื่องนี้แล้วเราจะสามารถพาตัวของเรานั้นไปต่อด้านดีด้วยที่ไม่ต้องเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะคะเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นมันมีค่าเนาะก่อนที่เราจะไปลงเรียนอะไรนั้นเราจะต้องตัดสินใจให้ดีก่อนและถ้าเราได้ลงเรียนไปแล้วนะคะเราก็จะต้องตั้งใจเรียนนะคะเพราะยิ่งเราเสียตังเรียนเราจะต้องทบทวนทบทวนแล้วก็ลงมือทำพอเราทำเออหรือว่ามันใช่หรือเปล่าเราก็กลับไปทบทวนกลับไปลงมือทำแล้วก็ไปดูให้ตื่นรู้นะคะแบบนี้มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่มาเป็นแบบ ต้นแบบของความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆค่ะและสามารถทำให้ตัวเองไปต่อในด้านดีและสามารถช่วยเหลือผู้คนให้เขาไปต่อในด้านดีได้ด้วยกันนะคะไปเป็นแสงสว่างได้ด้วยกันค่ะเพราะการที่เราเรียนเยอะนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะแต่เรียนแล้วไม่ทำมันก็เท่ากับศูนย์เนาะ คนเยอะแยะมากมายมักจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าวันนี้เราเองได้เป็นคนหนึ่งที่ตื่นรู้แล้วมันเป็นสิ่งที่เราโคตรโชคดีมากๆเลยค่ะการที่เราสะดุดลงนะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าจะไปต่อด้านดียังไงขั้นแรกคุณจะต้องกลับมาเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะอ่าขอบคุณค่ะโค้ชที่บอก yes เนาะไปต่อในด้านดีนะคะ get เนาะโค้ชที่พิมพ์อ่าเราไปต่อในด้านดีสิ่งแรกสำคัญที่สุดเราจะต้องมาเริ่มต้นเคลียร์ตัวเองก่อนว่าเราได้เรียนแบบเต็มที่แล้วหรือยังนะคะเรามีความเกรงใจครูบาอาจารย์อยู่หรือเปล่าไม่ยอมถามในสิ่งที่เราไม่รู้นะคะ รีบถามก่อนที่จะหมดเวลานะคะอย่างเช่นถ้าคุณเข้าไปเรียนคอร์สออนไลน์อะไรก็ตาม แล้วคุณได้เข้าไปเรียนสดใช่ไหมคุณพิมพ์ถามในตอนนั้นเลยจะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดหรือถ้าคุณไปเรียนเจอตัวนะคะคุณก็ถาม สมมุติว่าอย่างโค้ชพี่ปอมไปเป็น mentor ใช่ไหมคะก็ถามช่วงเวลาที่เราได้เป็นนักเรียนเขาเราก็ถามนะคะ ถ้าเราไม่ถามตอนนั้นแล้วมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าติดคำถามนั้นอยู่ไปไปมาเหมือนมีความรู้สึกว่าอุ๊ยเสียดายจังเลยวางช่วงเวลานั้นทำไมฉันไม่ถามตั้งแต่แรกเพราะฉันเข้าใจผิดคำว่าไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวนะคะ ถ้าเราไม่ถามเราไม่มีทางที่จะตื่นรู้ได้เลยค่ะเก็ตเนาะอ๋อโอเคนะคะถ้าวันนี้ถ้าคุณกำลังตั้งใจที่อยากจะไปเรียนกับใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์คอร์สเจอตัวนะคะให้คุณถามอย่าได้เกรงใจเพราะครูทุกคนเขาต้องการให้ลูกศิษย์ถามยิ่งถามเยอะนะคะเขาจะสามารถนำสิ่งที่เราถามนั้นมาเป็นครูให้กับตัวเองได้ค่ะ ทุกคนนะคะบางครั้งเรามีความรู้สึกเราเป็นลูกศิษย์แล้วเราเกรงใจครูมากเลยนะคะคุณครูเคยเป็นคนนั้นค่ะพอหมดเวลาแล้วไม่ได้ถามมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าอ๋อฉันเพิ่งมาตื่นรู้ตื่นรู้ตอนที่มันอาจจะสายไปแต่ไม่เป็นไรนะคะคือพอเราตื่นรู้แล้วเรามีความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันดีเสมอมันสามารถทำให้เรานำสิ่งนี้มาส่งต่อให้กับผู้คนอื่นที่เขาอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจไปเรียนอะไรกับใครนะคะวันนี้เราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่จะทำให้เราไปต่อในด้านดีได้นั้นเราจะต้องเคลียร์กับตัวเองให้ดีก่อนถ้าคุณได้ลงเรียนคอร์สออนไลน์แล้วหรืออย่างวันนี้อาจจะยังลงเรียนไม่เยอะดีแล้วค่ะคุณจะต้องเลือกเรียนสิ่งที่คุณตั้งใจอยากจะให้คุณเก่งในเรื่องนั้นจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะครูพิลีคุณนูจะจบแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะอ่าฉะนั้นแล้วถ้าเราเลือกเรียนสิ่งที่เราสนใจจริงๆให้เราไปเรียนให้เข้าใจก่อนนะคะให้เข้าใจถ่องแท้ก่อนอย่าคิดว่าเรียนคอร์สนี้แล้วไม่ได้ผลงั้นฉันไปเรียนคอร์สอื่นดีกว่าถ้าเราคิดแบบนี้เราก็จะพาตัวของเราเองไปท่องจักรวาลกลายเป็นนักเรียนดีเด่นแต่ไม่เป็นนักลงมือทำและความสำเร็จก็จะยิ่งห่างไกลไปทุกทีนะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชฝนคิดถึงเลยนะคะมากเลยนะคะไม่ได้เข้าไป ชมไลฟ์ของครูฝนเช่นกันค่ะบางครั้งก็ไม่ได้เห็นกันเนาะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณละมุนขอบคุณมากเลยนะคะสวยขึ้นทุกๆวันนะคะใช่คิดถึงคิดถึงทุกคนในที่นี้นะคะ มีโอกาสเราจะได้มาเจอกันเนาะแต่ว่าทุกวันนี้นะคะเราก็ส่งใจไปหากันตลอดเวลาใช่ไหมคะขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะอ่าครูนูจบแล้วนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้ถ้าใครเข้าใจผิดเหมือนครูนูนะคะว่าไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวเนี่ยไปเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะไม่เข้าใจตรงไหนให้ถามค่ะแต่คำว่าไม่เถียงนั้นถูกต้องแล้วเราอย่าเถียงครูบาอาจารย์เพราะว่าทุกคำสอนนะคะเขาปฏิบัติคนสำเร็จเขาสอนเรามานะเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมนะคะแต่สิ่งที่เราไม่รู้ให้เราถามค่ะแล้วก็ ทำตามคนสำเร็จเพราะคนสำเร็จทุกคนเขาจะมีแนวทางที่ถูกต้องให้เราทำตามอยู่แล้วค่ะสองคำข้างหน้ากับข้างหลังนั้นถูกต้องแล้วแต่คำว่าไม่ถามคุณต้องถามนะคะอย่าเกรงใจนะคะขอบคุณค่ะเสื้อสวยใช่ไหมคะคนก็สวยเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังวันนี้นะคะครูนูขอเป็นอีกคนนึงนะคะที่จะเป็นแสงสว่างดวงใหญ่ให้กับโลกใบนี้นะคะเราจะเป็นแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณทุกคนนะคะรักและขอบคุณนะคะทุกคนนะคะรักและขอบคุณโลกออนไลน์มากเลยนะคะใช่ค่ะคิดถึงพี่ลีเช่นกันนะคะมีโอกาสเราได้ไปเจอกันอีกเนาะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนนะคะไปต่อในด้านดีเสมอนะคะก่อนที่จะไปต่ออย่าลืมเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะเคลียร์ตัวเองปรับตัวเองใหม่ๆนะคะตัดสินใจเรียนคอร์สที่คุณชื่นชอบและเรียนให้เข้าใจก่อนค่อยจะไปเรียนคอร์สต่อไปนะคะอย่าท่องจักรวาลนะคะอย่ามัวไปท่องจักรวาลอย่าไปเป็นนักเรียนดีเด่นโดยการที่ไม่ลงมือทำไม่งั้นและความสำเร็จก็ไกลออกไปทุกทีเนาะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย